สวัสดีครับอยู่กับแม็ค คันเร่งจมนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็พาไปหาเพื่อน แนนนะครับผม แต่เขาไม่ได้คนที่นี่นะครับเขาคนที่จังหวัด มุกดาหารหรือเปล่า เขามาเป็นสาวโรงงานนะครับทุกวันนี้ไม่ได้เป็นสาวโรงงานแล้วนะครับ เขามาเป็น สาวขายเสื้อผ้าหรือเปล่า
มั่ว
เขาขายอะไร
มั่วแล้ว
เขาขายอะไรอยู่บนนี้
เอาไปสาวราชภัฏ
อ๋อเขาเป็นราชภัฏเหรอเขาเป็นคู่บ่หรือเป็นอย่าง
เออ
โอ้เป็นคู่
ไปคุย
โอ้ครับขอโทษครับผม
ครู
ไปโอ้ ผู้สาวหลายครับผม
แต่ว่ามาทำพาร์ทไทม์ขายเสื้อผ้า
อ๋อ มาขายเสื้อผ้าครับ อืมก็เป็นคู่ครับแน่นอนแน่นอนครับเลี้ยวทางไหนเนาะ คนไม่เคยมาทางนี้เลย เห็นบอก ทางนี้เลี้ยวได้ไหม ไป
ใช่ไหม
จากไปทางไหนล่ะโอ้โหครับผมมันนอกเขาเมือง สงสัยเราต้องขึ้นข้างบนเนี่ย อ๋อนะครับชี้ไปนู่น
ก็ชั้นหนึ่ง
โอ้พนักงาน
ชั้นหนึ่งนี่แหละ
ดีแท้คือบอกดีเถอะว่า
เออพอพอดีเลยอยู่ชั้นหนึ่ง
พอดีเลยครับอืม
จะได้ไม่ต้องเดินไกล
นี่ครับผมนี่ว่างมันก็เอ่อ
ไม่ค่อยมีรถ
ไฟสีเขียวนี่เขาก็สีแบบ มีนะครับแต่มันจะมันบอมบอแมนกับพริบดิมันก็จีติดเลย เขาก็จีถอยละ
แม่
ยังล่ะ
มองเห็นรถเขาไหม
เอ๊ะโอ้ยซ้ำนี่นะ ไป อันนี้เราก็เดินเข้าข้างในแล้วนะครับผม โอ้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับผม ว้าว เสื้อผ้า ไม่รู้อยู่ร้านตรงไหนนะครับ โอ้ เฮ้ยมีเล่นสดด้วยวะแน่นอน อันนี้ก็คนร้องเพลงนะครับผม ไม่อย่างที่อย่างไฟดู ว้าวดู เราก็คือแบบมาสไตล์แบบ <laughs> บ้านนอกมากนะครับผม นี่มาหาเพื่อนเนนอุ้ยเพื่อนเนนสวยมาก โอ้ยมาปักยังไงมึง ครับมาดีครับมาดีครับ ครับ เฮ้ยงามว่ะสวยสวย สวยมากครับ อ๋อเขาก็จะเป็นเสื้อผ้าประมาณนี้นะครับผมนะครับ แต่บอกเลยว่าสวยมาก ครับ นี่ครับก็ <coughs> มาชั้นล่างนะครับผมนะครับ เมื่อกี้ไปหาตองมานะครับผมหรือว่าเพื่อนแนนนั่นเอง เอา น่ากินมากครับผมนะครับดู อันนี้ ซื้อของโนบิชานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเคปเคปไส้แตกนะครับผม อันนี้ก็คือ สาวสวยมากเลยนะครับผม เอาไส้อะไรเนี่ยอันนี้ก็คือไส้แบบ ไม่รู้แนนเอาไส้อะไรนะครับเมื่อกี้ แนนเมื่อกี้เอาไส้อะไร ฮะ หมูหยองปูอัด พริกเผาซอสพริกอ๋อนะครับ นี่ โอ้ยน่ากินนะครับผม โอ้สวยมากครับผมสาวสวยมากนะครับ วัยรุ่นเจอได้ต้องมาแล้วนะครับผม นะครับก็ออกจาก เอ่อเซ็นทรัลนะครับผม <laughs> ก็กินเลยนะครับผมมาลานจอดรถละ
อร่อยนะคะอร่อย
มีบังหนาวเลยแม่งแผ่นใหญ่ชิบหายอะ แผ่นโคตรใหญ่อะ ไป เราไปกันดีกว่าครับ ไม่มีงานนะครับผมนะครับงานสิบล้อไม่มีเลย เราต้อง ไป นี่ครับผม นู่นเซ็นทรัลนะครับ
เนาะ
อะไร
สวยมากนำมาวิ่งอะ
เออ
ลดน้ำหนักลด
เออหมดอารมณ์ก็ลดน้ำหนักกูเห็นรถจะลดมาพูดกับกูสามปีแล้วนี่
อย่าพูดครูสิที่รักพูดได้พอเลย
หมดอารมณ์เลย เกือบอ้วกแล้วเมื่อกี้เนี่ย เส้นโคราชก็รถเยอะนะครับผมนะครับ นี่ก็ <coughs> จะมุ่งหน้าไป อะไรนะ
เซวัน
เซวันนะครับผม
ไปกินต่อ
ไปกินต่ออีกแล้ว สายกินอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย หรือเอาถึงมาอ่ะ
ไป ไปครับผมอันนี้ก็มาถึงตลาดไทยนะครับผมนะไม่ไม่ได้แวะเซวันนะครับ
ตลาดไทยอะไรถึง
เทิดไทยนะครับโอ้ตลาดไทยวะซ่าน เทิดไทยโอ้เมื่อกี้หนวดปลาหมึกแม่งยังใหญ่อะ
อะไรกัน
ทำไมมันเงียบจังเนี้ย
ไม่รู้มันเราชอบกิน
ทำไมเขาเก็บเร็วจังอะ
น่า
ครับ นี่ก็ <coughs> จะเอาทุ่งกุ้งมาทำกินนะครับ
แล้วเขาเอาอะไรดีเขา
โอ้นี่ครับ ปลาหมึก น่ากินมากครับ ทุกอย่าง ต้องใส่ถุงมือนะครับผมนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กุ้งกุ้งขาวใหญ่นะครับกุ้งขาวใหญ่จัมโบ้อ๋อนี่ ตลาดไทยก็มีของน่ากินเยอะแยะอันนี้ หอยหวานวาซาน เฮ้ย นี่ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยมาซื้อที่นี่นะครับผม แต่ว่าผมผมไม่กินนะผมเคยกินแหละ มันเป็นยังไงไม่รู้ครับ ผมค่อนข้างจะกินอาหารทะเลยากนะครับ เพราะมันเค็มนะครับผมอ่าไม่ใช่ มันไม่เค็มนะครับผม อร่อยอร่อยครับ อาหารทะเลเนี่ยอย่างแซ่บถ้าไปมีน้ำพริกจิ้มเด็ดๆเนี่ยยังแซ่บเลยนะครับนี่ครับปลาหมึกตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็ปลาหมึก ปลาหมึกกระดองนะครับผม หมึกกระดองนะครับ ตัวใหญ่มาก นี่ก็จะซื้อกุ้งนะครับผมก็ซื้อกุ้ง เลือกกุ้งเสร็จแล้วนะครับ ไม่เอา ร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกจิ้มกันนี่ก็มาถึงคิวปลาหมึกนะครับผมนะครับ เราก็จะเลือกกัน อืม อันนี้เป็นเลือกกินนะครับ เออ หนวดยาวมากฮะ
พอไหม
พอแล้วมั้ง อันนี้ก็ เป็นปูนะครับผม อาหารทะเลเยอะแยะไปหมดเลย อันนั้นเขาเรียกว่าหมึกอะไรไม่รู้นะตัวเล็กๆครับ ไปอันนี้ก็แนนก็เลือกเสร็จแล้วครับผมนี่ครับไปตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับผมนะครับ
มือสกปรกมาก
เอาไม่ใช่ นี่เราก็ซื้อ มาห้องนะครับผมอู้ ฟวดฟวดดึกบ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 กเลยวะ เดี๋ยวเอากลับมาหั่นเลย
พอแล้ว
กับพริกอีกที่หนึ่งหั่น ครับนี่ กุ้งนะครับผมนะครับ คิวกุ้งแล้วนะครับลวกลวกใส่หม้อเลย อ่ะตักใส่เลย เราอยู่สองคนนะครับผมนะ ก็จะลวกกินแบบว่า ไม่มีเพื่อนนึกว่าเพื่อนมานะครับผมวันนี้ชิบหายแล้วเพื่อนเมย์ไม่มาเฉยเลย เราก็ต้องกินสองคนนะครับแล้วก็เราก็จะกลับบ้านนะครับ กินเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะครับแยกย้ายจะไปนี่ก็ ปลาหมึกเสร็จแล้วนะครับผมกับกุ้งนะครับเหลือปูนะครับผมนะครับ ปูทะเล นี่ก็ น้ำจิ้มโคตรรสเด็ดอ่ะ
มันคือแหล่
เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
แหล่ มือไม่ได้ล้างมันก็เลยแหล่
ไม่เป็นไรนี่เนี่ยเขามามือแนวนี้แหละ
อืม
มือเฮ็ดอาหารภัตตาคาร ระดับโลก นี่ นี่
แล้วใครจะกล้ากินด้วย
ยังไง เอ้านี่แหละกับปลาหมึกมันดำ
ดำเหมือนอะไร
วะ ยอม มาเด้อ พี่เอามากินน้ำกันเด้อพี่เอ้ย เอ้ยจะเป็นหยัง พี่ดมมากินน้ำกันเด้อพี่ดมเลย อันนี้ก็ ปูลงกระทะเรียบร้อยครับผมนะครับ อันนี้ทำกินแบบ
นี่
บ้านๆนะครับผมนะครับ มีตามมีตามเกิดนะครับผมนะครับ
โอ้
มีปูอยากแน่นอยากกินปูซ่านปูละตัวละร้อย ร้อยกว่าบาทพุ่นนะ แพงชิบหาย กว่าจะได้กินนะครับผม โดนเทียได้กินเทียนึงนะครับหมูผมนี่ไม่ได้กินง่ายเด้ โอ้ คือแบบ มันค่อนข้างจะเดือดนะครับผม
มันไม่มีอะไรเขา
อืม อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนแกะครับผม
มันมีตรงเก
นี่ปูก็มาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ เตรียมการแกะนะครับผม โอ้ แกะนะ แกะดิ รออะไรล่ะ ครับ อ่ะนะครับผมเดี๋ยวแกะดิ แกะเป็นไหมเนี่ย
นี้จะแกะออก
เออแกะกระดองมันน่ะ ไป ไงก็ขอตัวกินก่อนครับผมนะครับ
ได้แล้ว
หิวเร็ว แน่นบอกว่าหิวอีหลีวันนี้
โอ้ยดูเล็บด้วย
บ่ได้กิน เอ้าเป็นอย่างนี้แหละคนเฮ็ดเวียก
เล็บดำมาก
เออจะเป็นอย่างเอ้าอู้ หมดอารมณ์เลยนี่ครับ เป๊ปซี่ ไป เอา ขอตัวกินก่อนครับผม
โอ้เอามือออกจะแกะ
สวัสดีครับ